ยกกองทัพกันเข้ามาแล้วค่ะนะคะ ตอนนี้รีบเลยใครไวใครได้นะคะสำหรับสาวก Honda จัดมาแล้วกับ Honda Accord นะคะ วันนี้มีเพิ่มเติมเข้ามาหลายคันเหมือนกัน แต่คันนี้นะคะขอนำเสนอก่อน หนึ่ง คันนะคะ กับตัว สองจุดศูนย์ Hybrid นะคะ ใครอยากได้รถสวยสภาพดีชอบรถ Honda ชอบ Accord ชอบดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวนะคะ ไม่มีวันเลยนะ ใช้ไปนานๆ ไม่มีวันที่จะล้าสมัยกับทรงนี้แบรนด์นี้ แล้วก็ออปชันนี้บอกเลยมาเต็ม ใครต้องการดูนะคะ ต้องการชมรายละเอียดดูคลิปเต็มให้จบแล้วทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย คันนี้ได้ปี สองพันสิบเก้า ใช้งานเพียง หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรเท่านั้น รถ ห้า ปีใช้เพียง สองหมื่น กว่ากิโลต่อปีถือว่าใช้งานค่อนข้างน้อย ได้รถที่เข้าศูนย์เช็คระยะตลอดรถโครงสร้างเดิมสภาพดี คันนี้บอกเลยไม่มีบอบไม่มีช้ำ สภาพภายนอกสภาพภายในโคตรว้าวนะคะ ไม่มีนะคะ การพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำ มาดูฟังก์ชันออปชันภายในนะคะ ภายในค่ะคุมโทนนะคะ สีดำนะคะ พวงมาลัยสามก้าน multifunction หน้าจอระบบแบบ touch screen control สีดำโคตรว้าว เบาะปรับไฟฟ้าคู่ค่ะคันนี้นะคะ Honda Lane Watch จัดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมด้วยกุญแจ Smart Keyless ใครอยากได้นะคะ ออปชันฟังก์ชันนี้ราคาดีเพียงแค่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ ยอดจัดได้เต็มๆล้นๆ ไม่มีปัญหาเครดิตแบ็คลิสบูโรด้านหลังมีแอร์หลังมาให้ด้วยนะคะ คันนี้มีนะคะ wireless charge ให้ด้วยนะคะ ทั้งภายในทั้งภายหน้านะคะ แล้วก็ด้านหลังของผู้โดยสาร เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการนะคะ สอบถามข้อมูลนะคะ หรือว่าชอบคันนี้ดูคลิปเต็มให้จบค่ะ ทักสอบถามรายละเอียดได้เลย มีรายได้ สามหมื่น ไม่คิดภาระนะคะ ซื้อท่านเดียวจบเลย ผ่อนเริ่มต้นในเรทเพียงประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ใครที่นะคะบอกว่าโหกำลังตัดสินใจอยากใช้รถช่วงนี้นะคะ ฟรีดาวน์ได้เลย ซื้อวันนี้ผ่อนอีกทีนะคะเอ่อหลังสงกรานต์ไปเลยนะคะ ผ่อนอีกทีหลังสงกรานต์หรือพฤษภาไปเลยนะคะ ไม่ต้องคิดยากไม่ต้องตัดสินใจยาก ชอบคันนี้ดูคลิปเต็มให้จบแล้วทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยจ้า